เอาครับ มาต่อนกคือเก่าครับผม อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย มากับเซียนล่อง เซียนล่องเอานกฝึกมาสองโตครับ ส่วนผมนี่ใส่ไว้นี่ครับ เจ้าเพชรหนองลาด บ่มีนกครับ มาหาจักโต ส่วนเซียนล่องนี่ใส่ทางพี้ครับ เพิ่นไปเบิ่งอยู่ เพราะว่าช่วงผมนอนอยู่นี่ นกมันคู่ใส่กันครับ เจ้าบัวขาว ส่วนท่านรองใส่อยู่พู้นฟากพู้นครับ คนละฟากทางครับ ท่านรอง เซียนล่อง เซียนล่องไปเบิ่งนกครับ บอกเพิ่นไป อ้าว มีลุ้นแล้วพี่น้อง เซียนล่อง โอ้ โทษ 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 เรียบร้อยแล้วครับ เซียนล่องนกฝึก หมาน หมาน หมานอีกแล้ว โอ้ คือโพดแท้ เจ้าบัวขาวอีกบ่มื้อนี้
แม่นครับ
มื้อวานนี่ก็จัด
แม่น
มื้อนี้ก็จัด
จัดอีก
แสดงว่าเป็นแต้มที่สามเพิ่นน่ะที่ซั่น
ครับ
จะฝึกมา
แม่น
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ พุ้น ตัวนั้นบักอีหยังพุ้นผู้
มันมีชื่อครับ
ยังบ่ได้ตั้งชื่อ อยู่ฟากดอนทั้งนั้นครับ เพิ่นเอามาสองตัว เอานกฝึกมาได้พี่น้อง แต่ว่าเอานกต่อมาบ่หมาน เซียนล่อง โอ้ โพดโพ โพดโพ คักแท้วะ เอ้า มันติดแต่โดนแล้วครับ
สิแม่น แล้วตอนพ่อใหญ่ว่าพุ่นน่ะ
บ่ไปเบิ่งเว้ย
จักแล้วเนาะ
นี่ครับพี่น้อง โฉมหน้าเจ้าบัวขาว ท่านรองนายกเอาให้เพิ่นครับ เพิ่นบ่มีนกฝึก ท่านรองนายกก็เลยเอาให้ มื้อนี้จัดแต้มอีกแล้วครับ ท่านรองอยู่คนละมุมเด้อ <laughs> เซียนล่องเอาอีกแล้วเด้อ <laughs> สุดยอดเลยวะ เอาปลด ปลด
คนลังเบิดเลย
เอามันติดโดน บอกไปเอาบ่ไปเนาะ
ตัวนี้มีลุ้นเลยเนี่ย
ตัวนั้นก็มีลุ้นอีกมันบ่
มิดแล้ว คู่กันแล้วมิดแล้ว
เอาน้ำให้มันกินนำ โอ้ คือหมานแท้ ช่วงนี้
มาแล้วนี่
ไล่บี้เขาเรื่อยเว้ย
โอ้ของเต็มเลย
อืม
บัวขาว เห็นมั้ยนี่
โอ้ยมันบ่เอาดอก
เห็นมั้ยนี่
เอาครับรอเบิ่งรุ่นต่อครับมาที่ตัวของเพิ่นอีกตัวหนึ่งก็มีรุ่นอีกอยู่พี่น้อง สรุปคลิปใหม่ครับอ่ะครับพี่น้องเอาลงมาแล้วครับเป็นไดได้บ่
บัวครับได้ตัวเดียวนี่แหละ
ได้แต้มเดียวนี่บ่
แม่น
เอาสรุปแล้วก็เซียนล่องหมานผู้เดียวครับก็รอเบิ่งท่านล่องอีกเทีนึงเนาะคลิปนี้ก็อำลาพาจากกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ไปเซียนล่อง
นี่ครับ
หลุดมือเสียแล้วนกพะเนียน ไปแล้วครับ